ก็แรงบันดาลใจก็อยากให้ลูกค้าใส่แล้วเห็นชัดครับ ใส่แล้วคิดถึงเราครับ ก็สวัสดีครับ ชื่อหมูครับ ทำงานหอแว่นมาปีนี้ปีที่ 23 แล้วครับ เวลาดัดแว่นครับก็ใช้ประสบการณ์ครับ ความเชี่ยวชาญที่เราทำมานานครับ พอเราดูเราก็จะรู้ว่า ต้องดัดแบบไหนให้เหมาะกับสรีระของรูปหน้าลูกค้าแต่ละท่านครับ เรื่องการปรับดัดแว่นก็เป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูค่าพารามิเตอร์ในการดัดแว่นให้ลูกค้าด้วยครับ ว่ามันมุมเทมันได้ไหมแว่นมันโค้งไปไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ละเอียดครับ เราก็ดูทั้งแว่นดูทั้งรูปหน้าลูกค้าครับ เพื่อจะได้ให้ลูกค้าใส่สบาย ไม่บีบไม่กดไม่แน่นเกินไป ก็เวลาที่ ลูกค้าเขาใส่แว่นแล้วเขาเจ็บ เขามีความสุขแว่นมันบีบมันกดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดัดให้เขาแล้วเขาใส่สบายมีความสุข ก็เรารู้สึกมีความสุขไปด้วยครับ ก็แรงบันดาลใจก็อยากให้ลูกค้าใส่แล้วเห็นชัดครับ ใส่แล้วคิดถึงเราครับ